เดินมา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 
มันมาเอ้ยช้อนช้อนตูดได้เลยมาเลยมาเลยช้อนตูดได้เลย
เอาเอาไล่พี
เอาเลยเอาเลย
พีเลยพีเลยพีเลย
เข้าวิเข้าวิ
ตรงหลักเบสขึ้นไปขวาบนเห็นปะวิตานอยู่ขวาบนเบส เคลียร์พีมาเคลียร์พีมาไหนโบไหนไหนโบไหนเพื่อนไหนโบไหนไม่ต้องสนเบสไอ้ไม่ต้องสน
เบนเบนเบนมาเบน
เฮ้ยข้างหลังถอยถอยฟังกูนะออกซ้ายเดินซ้ายสุดไหนก็ไปเดินไปซ้ายสุดตรงหลักไปซ้ายตรงหลักถอยไปซ้ายเลย ไหนมาไหนมาบังไหนมาบังรูแคบสามแยกแล้วโบหันซ้ายไปขวา
โบโน
หันซ้ายไปขวาโบหันซ้ายไปขวาโบหันซ้ายไปขวา
นี่แหละเล่นได้เล่นได้โบไว้
โบหันซ้ายไปขวาไหนวิจารขึ้นมาเวทสูงวิจารขึ้นมาเวทสูงไหนก็ออกมาไหนก็มาไหนก็มา
จับมาลงเราดิไหนเพื่อน
ไหนมึงฟังเพื่อนหน่อยมาโบในรูซ้ายไปขวาเออบังไว้เอาโนอาให้หมดเอาโนอาให้หมด
ไอ้โบอันนี้ดิ
โบอยู่โบ
แก้แก้มือด้วยนะต้องแก้มือด้วยนะไอ้พิจารขอรอดคนนึงสามสามสองหนึ่งเดินถอยมาซ้ายเดินถอยมาซ้ายเลยเดินถอยมา
เดิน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 ถอยซ้ายถอยซ้ายถอยซ้าย
เคลียร์มาเคลียร์มา
ทีตัวทีตัวทีตัว
แม็กน้ำเบรกขึ้นแม็กน้ำเบรกขึ้นไปโบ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 ขวางไว้โบโบทางออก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  โบวางไว้เออ เคลียร์เคลียร์เข้าให้เคลียร์ไปตรงหลักเซฟตี้ขาตัวเองโบไปโบตัวหน้าไปโบไม่ต้องทำไม่ต้องล้วงไหนเพื่อนไม่ต้องล้วงไหนค่อยๆเคลียร์ตัวหน้าไปแอโรศาสตร์เข้ามาตรงไหนแอโรศาสตร์มาแอโรศาสตร์มาไหน
เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อ
หน้าที่บีเอสข้างหลังหน้าที่บีเอสเออดันลงไปดันลงไปมันเรียกดันลงไป
มันเรียกมันเรียก
มันเรียกมันเรียกข้างล่างมันเรียกข้างล่างโบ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 ตรงหลังให้หมดเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามาตรงหลังเราเดินตามมาตรงหลังเราเดินตามมา ตอมตอมหลอดลงมาตอมหลอดลงมาเช็คปั๊มตอมหลอดลงมาเช็คปั๊ม
ตรงไปยืนตรง safety เยอะๆ
เออตอมลงมาตอมลงมาเบียดเข้าหลังมันเบียดเข้าหลังมันเบียดไหลไปเบียดไหลไปเบียดไหลไป
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
กลับเอาดงก่อน
ข้างล่างมีข้างล่างมี
ล่างเยอะ
เฮ้ยข้างล่างเยอะข้างล่างสองพันฟังกูนะมีวิ่งเลยเตรียมปั๊มพอพอที่ทุบปิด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 มีวิ่งเลยวิ่งเลยเตรียมปั๊มเลยวิ่งเลยพี่ตาไปยิงสายบนไหนโบใต้ตีนทั้งหมดเร็วเร็วเร็วสายขวาเนี่ย
หมดหมดหมด
ขวาบนขวาบนหันไปขวาบนโบไปทางขวาบนโบไปทางขวาบน เวทลงมาได้ป่ะเวทตอมหลอดอะไรลงมาได้มั้งยัง
ยังยังยังไปโยนโยนคนก่อนงั้น
เบียร์เข้าดงสวยเบียร์เข้าดงสวย
เออ
แหลกแหลกหน่อยนะเว้ย
สายบนสายบนสายบนพี่ตาเราอยู่สายบนได้ไหนโบตีนไปเลยไหนโบตีนไปเลยไหนโบตีนไปเลย
จะหมดจะหมดแล้วเราจะหมด
เติมมาเติมมาเติมมาเพื่อนอยากเปลืองปั๊มก็เอาหน่อยไอ้เพี้ยแหละ
เติมมาดู
ลุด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 สั่งก่อนสั่งก่อนลุดเว้ย
โบก่อนโบนะวะ
บอลบอลเพื่อน
พี่ตาลงได้ไหมพี่ตาลงเวทได้ไหมแอโรศาสตร์มาหน้าวับหน่อย
ไม่ได้โดนแอโร่อะ
ได้ได้เวทเวทอยู่เวทอยู่
บีเอสบีเอสบีเอสไม่ต้องสนหน้าวับบีเอสไล่เคลียร์คันเคลียร์อะไรให้หน่อยครับบีเอส
เคลียร์พี่ตายหน่อยเบียร์พี่ตายที่มันลงเวท
เคลียร์พี่ตาเคลียร์อะไร
เราไปโดนแกะเลย
พี่ safety เพื่อนพี่ safety เพื่อน
ไม่เป็นไรกวาดเลยกวาดเลยไอ้ตรงเนี้ย
ไอ้กูตอมบอกแล้วตอมบอกแล้วเพื่อนเอาหน่อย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 
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเติมมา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 ไอ้โรศาสตร์มาหน่อยนะวับอ่ะ
เฮ้ยมันจะหมดจริงพี่นุ๊ก
เออเออเติมไปเรื่อยนะเติมไปเรื่อยเราไหนเราโบนเราไป สายบนเป็นสายเป็นใครอ่ะสายเป็นใครอ่ะ
สายเป็นแมว
เฮ้ยว่าต้องเอาว่ะต้องเอาละสามสองพุ่งออกมาเลยพุ่งออกมาเลยพุ่งออกมาเลย
จากวาร์ปเลยพุ่งมาเลย
พุ่งออกมาจากวาร์ปเลยเพื่อน
ทับเลยทับเลย
โมแมวที่ก่อน
แมว
โอ้โห
อยู่
อยู่อะไรบ้างเหมือน
ได้อยู่เติมมา
เติมมาเติมมาอย่ายอมเติมมาอโนลงมาแล้วอโนลงมาแล้ว
เออยืนสายลงหลังยืนบนได้เวทสายมาเวทสายมาเวทสายมา
ไหนทำสายไว้
ไหนไหนคำสายไว้ไหนคำสายไว้โนอาเนี่ย
เฮ้ยโดนแอดจี้ว่ะ
โอ้โหไอจับไข่บ้างวะเนี่ยอ๋อมัน
แกดำ
แสดงว่าโนอาคอย
ฝั่งหลังมึงว่ะพี่นุ๊ก
แกดำโบเสาอยู่แกดำโบเสาอยู่
วิ่ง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 
ย้ายย้ายย้ายไปประตูสามแล้วไปสอนตูด
ย้ายหวานย้ายหวานเอาเกียร์สามสองไฮโดรเจนสีเขียวโบโบโบแค่หน้ารูพอโบหน้ารูให้มันทิ้งไปพอให้มันทิ้งไป
เวทสูงเวทสูง
ตัวหลักยืนตรงผมตัวหลักยืนตรงผม
มามาโบใต้ตีไหมโบใต้ตีไหมโบใต้ตีไหมเออจะหมด
หมดแล้วหมดแล้ว
เขียวหมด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 ไล่ขึ้นมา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 ไหน
ขยับไปโซนขยับไปหน่อย
เบียร์เบียร์ไปเบียร์ไปเบียร์ไป
เอาได้รูพอนุ๊ก
เออหน้ารูหน้ารูใต้รูที่เดิมที่เดิมโบโบวางไว้โบวางไว้โบโบวางไว้ไม่ต้อง
ลงมาลงมาโดนแกะ
เอาแกะมาแกะมา
สวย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 
เอาเอา
เอาแกะไปม่วงเลย
ไอ้รถตัดมาเยอะไอ้รถตัดมาเยอะ
เซฟตี้ขึ้นเยอะเซฟตี้ขึ้นเยอะโซนหลักอ่ะ
เฮ้ยแกะจะหมดแกะจะหมดแกะจะหมดลุง
ไอเบนเข้าพี่นุ๊กเบน
เฮ้ยเดินลงมาเลยเดินลงมาเลยเดินสวนลงมาเลยเดินสวนลงมาเลยเดินสวนไอ้พวก
เดินสวนมาแกะม่วงไว้ใส่โล่เดินสวนแกะม่วงไว้
ลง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 หลังเดินลงเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งไปเลยงั้นวิ่งไปเลย
พี่อ่ะ
ไม่เป็นไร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 
ต่อต่อ
เราเราตกเป็นคิวเราตกเป็นคิว
เอาเอเล็กก่อนเลย
โนอานะโนอาขวาล่างไหนลงขวาล่างไหนไปโบไหนขวาล่างเร็ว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 
โนอาโนอาคือสีฟ้า
โนอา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 ขวาล่างก่อนขวาล่างก่อนโบโบลงไปโบให้มันหันหน้าลงโบให้หันหน้าลงปั๊ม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 
แดงแล้ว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 เซฟตี้ขึ้นหน่อยกำแพงอ่ะ
ปั๊ม ด้วยปั๊ม ด้วยปั๊มด้วยพิซซ่าตอมลงมาโนอา
สวยเซฟตี้ขึ้น
พิซซ่าตอมลงโนอามา
ไอสัตว์ขอเข้าหลัง
เอา
โอ้ดิเออ
โดนโดนโดนมา
เราโดนแซนด์วิช
ขุดขุดขุดมันมุด
โดนแซนด์วิชเหี้ย
อันนี้อันนี้พันเขาเขายก
เอาพันเขาหมดเลยพันเขาทั้งพันเลยประตูสามเนี่ยไปออกออกออกวับออกวับบอกฝากไว้ก่อนเอาใหม่เอาใหม่กลับมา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 เดี๋ยวเดี๋ยว
สองโนอาคอยไทเนเก้น
สองหนึ่งโบโบตี
โบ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 
ปุ๊บปั๊บเอสออกสายไป
หมดไอสัตว์หมดหมดเหี้ย
เอสออกสายไปเออเขาตรงหลังมันปั๊มปั๊มไหนเราปั๊มไหนเราปั๊มแอโร่สาดเข้ามาตรงหลังลง
หลังเข้ามาหลังเข้ามา
เอาต่อเอาต่อให้หมดเอาต่อให้หมดโบโบทางขวาบนน่ะโบทางขวาบนเห็นปะทางขวาบนทางขวาบนหมดยังหมดยัง
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วลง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 หลังเข้ามาตรงยืนซ้าย
ลงลงไปสายล่างเร็วๆลงลงไปสายล่าง
ตอมผมตอมฟรีอยู่ผมตอมฟรีจัดตอมฟรีจัดตอนนี้
ซ้ายหน้าตรงฮันเตอร์ตรงเห็นไหมฮันเตอร์ไอโร่เห็นไหมพี่สัตว์ไปยืนไปจะหมดแล้ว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 
สายล่างมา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 ลงมาสายล่างลงมาสายล่าง
มึนแม่งยังตอมได้อีกอะโคตรดีอ่ะ
ลงมาใส่ล่างลงมาใส่ล่างเร็วๆไหนลงมาไหนลงมา
ลงมาลงมา
เดี๋ยวลงมาลงหลักเราลงไปเออไล่บีมันไล่บีมัน ไหนลงมาไหนลงมาใส่ล่างครับไหนลงมาลงหลักลงมาเร็วๆใส่ล่าง
แหลกหน่อยจะเย็น
แหลก
มันแหลกไอ้เหี้ยโดนแหลกออกจากเซฟเฟอร์เลย
มาก
แหลกจัดเลย
ไปเล่นได้
ไปลงก่อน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 เออได้แล้ว
เอาโบบัง
เอาโบบัง
ขึ้นบนโบโบหันล่างขึ้นบนโบหันล่างขึ้นบนมาไหนก็มาเร็วดูฟัดดูฟัดกูดูฟัดกูเห็นเปล่า มายืนตรงนี้
เอาโบสอง
เอาเวทขึ้นมาสูงเวทขึ้นมาสูง เป็นไปทางหน้าวับเอาขยับไปขยับไปขยับไปค่อยๆไล่ไล่ต่อไปเอาต่อทีละตัวทีละตัวไล่ไปไล่ไปดีลิทดีลิท เวทลงมาเมทิโอลงมาหลอดลงมาเมทิโอก็หลอดลงมา
เดี๋ยวดีลีนะเดี๋ยวดีลี
เนี่ยแหละชิบหาย
ไอ้โบหน้าวับมาขยับมาโบหน้าวับตรงตินหน้าโต หันยืนซ้ายไปขวายืนซ้ายไปโบขวายืนหันซ้ายไปขวาหันซ้ายไปขวาหันซ้ายไปขวา เออจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะยืนได้แล้ว
มีวิ่งหมดละ
เออวิ่ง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 ในดงในดงในดงนะขาสองหนึ่งไหนขึ้นไปก่อนตีขาต่อไปก่อนขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
คิวไลคิวไลคิวไล
สีแดง
โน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 
โนเนี่ยเออโนเนี่ยยูเอ็นเนี่ย
ยูเอ็นสีแดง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 
เดินออกติดขวาไปตรงหลักเดินออกติดขวาไปขวาบนลงมา ปั๊ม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 
นี่
สายบนสายบนเห็นป่ะ ยู เอ็น ยู เอ็น สายบนไป
ลุกเล่นไปเลยนะหน้าปากซอยผมเคลียร์เอง
เออเออสายบนไปเวทขึ้นมา ยู เอ็น สายบนยู เอ็น สายบนเอ้ยยู เอ็น หมดยู เอ็น หมด ฝั่งกูนะลงหลักกลับมาไหนกลับมาลงหลักขึ้นไปบนสุดลงหลักขึ้นไปบนสุดเลย
ตอมฟรีตอมฟรีเลยตรงนี้ตอมฟรีเลย
ทั่วทั่วแหลกแหลกแหลก
อุ้ยแหลกมากแหลกมาก
กลับก่อนเถอะ
อุ้ยเสื้อแตกไอ้สัส
เลย
ไอยูเอ็นหมดแล้วยูเอ็นหมดแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรวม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 
หยุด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 เฮ้ยมันชนแล้วมันชน
ชนแล้ว
แกะโบแกะโบโบทั้งออกโบทั้งออกโบทั้งออก
บักโบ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 
เว้ยมันสูงหน่อย
ยืนที่กำแพงยืนที่กำแพงตัวหลักยืนที่กำแพงสวน
มันเบียดไปตรงหลัง
ดีทูเข้าเราดีทูเข้าเรา
อะไรเนี่ย
เอาเอาฝั่งนะฝั่งนะไปเอาแกะบนไปเอาตรงหลังแกะ
เดิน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 สวนแก่เดินแก่เดินสวนแก่เดินสวนแก่ขึ้นไป
เข้ามาเลยส่วนเอาแกะมา
เดินสวนแก่เข้าไปเดินสวนแก่เข้าไป
เอาข้างล่างเอาข้างล่างส่วนแกะมาเดี๋ยวเรียกให้ข้างหลังมามามา ไปไล่มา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 ตรงหลังแกะเร็วๆโบโค้งแรกเลยโบโค้งแรกเลยรอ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 โค้งนี้เดี๋ยวมันดันขึ้นมาอ่ะเดินเดินเดินขึ้นไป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 
ถึงตรงหลังแล้วถึงตรงหลังแล้ว
เออขวาบนขวาบนไล่ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่เวทมา
ตัวนี้ตัวไปไปไป
ลงหลังก่อนลงหลังก่อน
ต่อเรียกหลังเรานะตะเกีย
รอหัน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 จะไปเอาต่อหันกลับมาหันกลับมาหันกลับมาไหนกลับมาไหน กลับมาเอาเร็วๆลงหลักยืนสายบนลงหลักยืนบนลงหลักยืนบนไหนไหนโถมเข้าไปลงหลักมาไหนโถมเข้าไปลงหลักเข้าชั้นสองไปเลยเข้าชั้นสองไปเลยเข้าชั้นสองเดินขวาเดินขวาแล้วไล่บนลงหลักเดินสายบนไปเข้าชั้นสองมาเดินลงหลักเดินสายบนไปไหนเดินขวา
ไม่มีอะไรเลย
เออเอาต่อให้หมดเอาต่อให้หมดเอาต่อให้หมด
โบโบวับวับวับ
หันกันไปโบวัสไหนหันกันไปโบวัสเซฟตี้ตัวเอง
ไหนเดินไปนะเดินไปไหนเดินไปผมเก็บแถบให้แล้ว
เคลียร์เคลียร์เคลียร์สองเคลียร์สองหลังเคลียร์สองหลัง
โอ้ยเยี่ยสองโคตรอ่อนเลย
ข้างหลังข้างบนเราเป็นใครข้างบนเราเป็นใครมีไหมหลังเรามีไหม
ดูหน่อยเพื่อน
เคลียร์ก่อนเคลียร์
เคลียร์สองให้หมด
หมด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 
เฮ้ยไปดูมาดูเดินลงขวามาขวามาขวามาขวา
ใครใครใคร
โค้งขวาโค้งขวาตรงนั้นเองตรงนั้นเองโค้งขวาเอามันโค้ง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 
ใคร
คือมันเรียกบ่อยอยู่วะ
ไม่ต้องทะลักไม่ต้องทะลักมันมันโดนมั่วอยู่เคลียร์สองไปก่อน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 ไม่ต้องไม่ต้องไหลลงไปนัวไม่ต้องไหลลงไปนัวมันไหลกิ้วเคลียร์สอง
เออแค่มุมเรานี่แหละให้วิ่งเข้ามา
ขวาใครที่ขึ้นมาโบขวาไว้โบบังไว้โบบังไว้
เดินเดินเดินตัวหลักขยับ
ไม่ต้องลงไม่ต้องลง
ประตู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 ตัวหลักประตูมา
โน อาโนอาโนอาโนอาเอโรสัตมา
ประตูมาประตูมาสวย
พานาเซียพานาเซียโบตีตัวเองโบตีตัวเองปั๊มปั๊มเช็คปั๊มไว้เช็คปั๊มไว้เช็คปั๊มไว้ใคร
ดูเลือดหน่อยดูเลือดหน่อย
กดกดปั๊มนึงเปิดแบบคาฟ้าโบโบ
สวยเซฟตี้สวย
ตีตีหน่อยตีตีผม
โบหันซ้ายไปขวาโบหันซ้ายไปขวาใครลงไปโบข้างล่างกลับมาโบ
มันจะหมดแล้วเพื่อนมันจะหมดจริงมันจะหมดจริง
แดงเยอะใบหน่อยแดงเยอะแดง
เฮ้ย
ในดงเซฟตี้ขาไว้
เอามุมเรา
จะหมดแล้วจะหมดแล้วโบหันซ้ายไปขวา
เออจะสองตัวสองตัวสองตัว
เออฟังกูนะตรงพีอีหมดนะไปเอาตรงหลังนะทางซ้ายทางซ้ายหันมาซ้ายหันมาซ้ายโนอาอยู่ซ้าย
ด้านหลังด้านหลัง
ตัวหลักขึ้นบนตัวหลักขึ้นบนโดนโดนซ้ายไว้
ตายไม่
โบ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 ตรงหลังเอโร่ไปเอโร่ไปเอโร่มาหลังปั๊ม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 
ได้
สัตว์เอาดิ
เอาเอาลงมาลงมา
เอาจะหมด
ตัวหลักขยับตัวหลักขยับ
ลงหลัก
ไปโล่ขยับ
ลงหลักมันหมดแล้วไปเดิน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 
ตัวหลักไปโล่ขยับ
เดินไปหาตรงหลักมันเดินไปหาตรงหลักมัน
ขวาขวาขวา
ไหนมันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วเดินไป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 ไปยืนหลังหมามันไปยืนหลังหมามัน
ตรงหลังเหลือหมดเหลือแต่
ไปใช้ล่างไปใช้ล่างไปใช้ล่างลงหลักเรามายืนใช้ล่าง
ยืนบักโบยืนบักโบ
ลงหลักเรามายืนใช้ล่างเร็ว
จะหมดแล้วขวาจะหมดแล้ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เอาให้หมด
ไหนไหนมันไหนไหนมัน
หมดไหนหมดไหนหมดไหนมัน
ให้คิวเดียวเอาโนอาแค่คิวเดียวลงหลัก
เนโนอาก่อนเนโนอาก่อน
ขวาล่างลงหลักเราลงมาขวาล่างลงหลักมาลงขวาล่างเร็วๆข้างหลังโดน
ไอ้ปั๊มหน่อยเพื่อนปั๊มหน่อยเพื่อนปั๊มหน่อย
เฮ้ยหลับก่อนก่อนก่อนหน่อย
โบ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 โนอามัน
จะหมดแล้ว
แล้วไม่ถอยนะไม่ถอยนะไหนเราไหนเรานักรบไอ้สัตว์มึงเลือดจะสู้เราหน่อยว่า
กลับไปเอา
โบไอ้โบไอ้โบเอาให้มันหมดก่อนโนอาเนี่ย
ไอ้ที่นก
ลงหลักเราขึ้นไปขวาบนได้นะลงหลักเรามีใครยังไม่ตายเปล่าเฮ้ยไหนมึงมาโบขวาล่างคนนี้มึงมาเอาโนอาให้หมดก่อนอย่าเพิ่งไปขึ้นสอมาเอาโนอาขวาล่างก่อนเย็บพันมันนี่หว่าเย็ดแม่
เออดี
เฮ้ยลงหลักเรายืนขวาบนได้นะเอาโนอาให้หมด
ขวาบนโค้งขวาบน
โดนโดน
ขวาบนว่างอยู่
เดินสวนนี่
ไปไปไป
ฟังกูไหนหันลงขวาล่างสุดไหนเดินลงขวาล่างสุดแล้วโบหันเอาซ้ายไหนไหนหันไหนไหนเดินขวาล่างแล้วเดินซ้ายมาโบโบซ้ายให้ให้ให้ damage ออกซ้ายไปทางเดียว
อยู่จ้า
เออเอาเหี้ยเอา
เอาไป
เติมมาเติมมา
เติมมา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 
เติมมาเติมมาเติมมา
เออมาดิตามมาดิ
สามแยกสามแยกไปไป
เติมได้นะ
ไอ้มึงเติมมาดิโอ้ยสัตว์
ไปลุกไปลุกไปลุก
ไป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 เข้าไปยิงจัดเย็ดแม่ไปตีหินไปตีหินกดพานาเซียเดิน
เหี้ยปั๊มหมด
กดพานาเซียตามมาเดินวิ่งเข้าหินแม่งเลยเอาวิ่ง
แกแกมาขวานะแกมาขวานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก้าตามมา
เย็ดแม่หาย
ไปไหนออกมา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 โบจากซ้ายไปขวาล่างสุด
วักตันไง
ซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาล่างสุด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 เออซ้ายไปขวาวิจารต่ำบนวิจารต่ำบนวิจารต่ำบ
ปูดขาน วปูดขาวเล่นไหม
เออ
ปูดขาว
เฮ้ยบางกูบางกูวนกลับวนกลับมันจะวิ่งเข้าไหนมันจะวิ่งเข้าไหนไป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 
เขาสองเขาสองเขาสองเขา
เขาสองเขาสองเขาสองไปเขาสองไป
โบวับเลย
แล้วกูกลับไม่ได้
โบวับ
เออบอกว่าตีเลยตีทันทันทัน
ทันทันทัน
เฮ้ยเสื้อแตกเย็นแม่
ยืนสายโบยืนสายละโบยืนสายละโบยืนสายละโบ
ใส่เสื้อตัวอื่นนี่มีเสื้อสองตัวไม่ใช่เหรอ
มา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 ยืนสายละโบยืนสายละโบยืนสายละโบกดโหมาใครตายกดโหมาเฮ้ยเร็ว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 เอาเบนให้หมดเอาเบนให้หมดยืนซ้ายนะตรงนั้นโบวัดยืนถอยถอยซ้ายมานิดนึงขยับซ้ายแล้วค่อยโบขยับซ้ายแล้วค่อยโบเอาเอาเนี่ยตัวเอ็มอ่ะตัวเอ็มอ่ะฟังกูฟังกูถอยขึ้นบอลสุดเลยถอยขึ้นบอลสุดเลยตรงหลักถอยไปถอยไปถอยไปเลยเจอกันตรงแคบเจอกันตรงทางแคบเจอกันตรงทางแคบเร็ว
หมดหมด
ยังไม่มีวิ่ง
อ่ะยืนซ้ายยืนซ้ายยืนซ้าย
แม่งโคตรเหมือนกันเลย
เจ๋ยมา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 ก่อน
โอ้ลายตา
ตามมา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 ไหลไหลเข้ามาชั้นสามมันยังเข้ายังมันเข้ายัง
อย่างนี้เป็นเป็นนัวหินได้เลยนะพี่นุ๊ก
เออกลับกลับกลับขึ้นมากลับขึ้นมากลับขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไป
เป็นหมดไอ้สัตว์
เดี๋ยวให้นักเกีย
ไอ้เหี้ยมันมันมันสี่ไม่กลับมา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 เคลียร์ค่อยเคลียร์
ไปในเกตต่อให้เกตต่อเลยพี่
ไปโดนแกะ
ค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์
เอาโค้งนี้ดิเอาแค่โค้งนี้ดิ
โค้งเราโดนแกะ
เออยืนยืนติดสายไว้ยืนติดสายไว้เอาสีเขียว
กำแพงที่ผมยืน safety wall ขึ้น
เค เค พี ดี เค พี ดี ยิงยิงไว้หน่อยจี้ไว้หน่อยจี้ไว้หน่อย
นี่เงียนที่หายคนนี้
เออดงดงหลักยืนติดขวาไว้ safety ขึ้นสวย
เกียร์นี่เกมหมด
หมดหมด
กลับมาเอาเขียว
มาดำมาดำมาดำมาด
ไอ้เคเค
เอานี่อาทอยเนี่ย
เค พี ดี ก่อนเอาเร็ว
โอ้โหครับโอ้โหครับ
บาสบาสบาสเมมนี่
แอดเพื่อนนี้
ตายตายเฮ้ยยืน
เนี่ยสเต็ปสเต็ปสเต็ปข้างหลัง
ไป ในดง
เรียบร้อย
เรียบร้อยมันเรียกอะไรหิน
โอ้ยเหี้ย
เลี้ยวเหรอน้ำมันน้ำมัน
เออหิน
เฮ้ย
พี่วิ่งตามของนะพี่วิ่งตามของไงก็แตก
อ่าวิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้วิ่งไอ้เหี้ยอ่ากลับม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 าเฮ้ย
ข้ามแมวก่อนข้ามแมวก่อน
เอาของก่อน
ไปเลยไปเลย
ที่โมงหัวไอ้สัตว์มาเด้
ไปไปข้างหลังไปโบจากข้างหลังมาไปโบจากข้างหลังมาเพื่อนไปโบ
หนีมัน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 หนี
เขาแตกนี่มันตัดปั๊บเขาให้เฮ้ยดินเนอร์โตออกมาเอาดินเนอร์โตไอ้สัตว์เอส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 โบไปนี่ไหนไหนโบไหนไปนี่กดให้ติดให้ติดมืดแล้วกดไอ้นี่ด้วยไหนโบไหนมันเร็วๆ
เฮ้ยบีเพื่อนหน่อยใครที่ที่ที่เดินท
หมดหมดหมดดินเนอร์โซหมด
เออเบียดเอาหน่อยเบียดเอาหน่อยโบเออเบียด
อย่าปากดีตั้งห้องนี้พี่กบอย่าปากดี
หมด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 ไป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 ลงไปขึ้นไปเข้ามาไปเข้ามาไปเข้ามาไป
ำเอาให้หมดเอาให้หมด
เอาเลยนั่งสอนนั่งสอนตัวสองตัวนั่งสอนเปลืองไปเดินเดินไปเอากองใหญ่คิดว่าเป็นไฮออฟอย่างเงี้ย
นี่เป็นคลิปอ่ะ
เหี้ยโคตร
ว่าไฮออก
เฮ้ยใครบีเพื่อนหน่อย
เฮ้ยบีเพื่อนหน่อย
ดำดำอ่ะ
เฮ้ยลุกด้วยครับใครติดตามบ่อยๆ
เฮ้ย กดทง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 
กดทงนะกดกดทงนะเดินขวาเลยเดินขวาเอาลงวางอย่างเดียวมันจะเข้าไปกันหินมันเรียกเพื่อนแล้วมันเรียกเพื่อนแล้ว
เพื่อนหน่อยบีเพื่อนหน่อย
ไอ้เหี้ยกลุ่มบีวิงเหรอวะเนี่ยแล้วมันจะตีหินมันจะมีใครตีหินไม่รู้โบหันซ้ายไปขวาโบหินหน่อยโบหินหน่อย
โอ้ยจากซ้ายไปขวา
แม่งขี่ไก่ยี่ห้อเดียวกันเหรอวะไปไปไม่ทัน
เฮ้ยนี่ไงอาชีพส่งเด็ก
เวทนาวับคิวสองปังคิวสองคิวสองนะเฉพาะคิวสองนะบีวิงไปรอหน้าบ้านรอแตกก็วิ่งมาเร็วๆคิวสองบีวิงไปรอหน้าบ้านใครใครโดใครโดเด็กคนนมใคร
คิว
ใครที่เข้าคิวสองบีวิงไปรอหน้าบ้านเร็ว
ตามว่ามันตามเล่นมันอย่าให้มันเกิดมันไม่เด็ดตี
ล่วงแล้ว
เอามาเยอะแค่ไหนวะอยากรู้จังเว้ย
มันโมบัสหมาเรา
เฮ้ยทำไมสบาเอาบาเอาไหน
เฮ้ยมันตีหินอะไรเนี่ย
แอดทำไมนายปล่อยมันนะ
แต่
ไปไป
นึกว่า
ไป
นึกว่าจะแน่แต่
ตัดมาทั้งพันเลยใช่ไหม
เออมาทั้งพันว่ะ
ธงปิดธงถึงไม่ได้
ผมขอขยับเวทสูง
เอาละเอาละเอาละเวทเวทเวทไปเวทไปเวทไป
เวทเวทีเดียวกันที่พี่นุ๊กบอกเวทีเดียวกัน
เวทเวทเวทที่เดียวกันไหมเวท
เวทีเดียวกัน
โดนโดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะ
เวทีเดียวกัน
เดี๋ยวถ้าผมออกไปโบโบให้มันตรงไหน
ไอไอฟุกเจ้าใบฟุกเจ้าใบฟุกเจ้าใบสวยฟุกเจ้าใบสวย
เออไอโรตัดมาไว้ไอโรตัดตรงไหนอ่ะไอโรตัดตรงไหนไว้
ไอ้ เสียกดลงมาแอร์โลฟรี
มันปิดลูกคิวมันปิดลูกคิวปิดลูกคิว
เบีย ดันเข้าไปเลยเบียดันเข้าไปเลยเบียดันออกไปเลย
เอาเข้าแล้วนะเข้าแล้วนะ
ใบเยอะนะใบเยอะนะ
เฮ้ยสอง
สวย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 แก้แดงเราด้วยเราพาเซียด้วย
ไปอย่างนี้มันจมเวทเขาเนี่ยโดนเวท
จะโดน
เฮ้ยปังดันออกมาแม่งเลยไปลง
ไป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 เออเดียพลาเดีย
พีพีเอาพีพี
โบโบโบทิ้งไปนะโบโบฝากไปพอโบฝากไปโบข้างบนเนี่ย
ออกไม่ได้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 ติดติด
อุ้ยเหี้ยแหลกมาก
เออได้อยู่
บอลโบบอลโบ
วนแหลก
โดนตัดโดน
โบไปโบ
โบโบโบตีไปเรื่อย
เราเต็มเหมือนกัน
ตีเรื่อยอย่าอย่าอย่ากดโบไกลเดี๋ยวโบไม่ออกโบตีเรื่อยๆไอ้โรสับไปวิดีโอตอมสิบนะตอมสิบนะเพื่อนตอมสิบหลอดมาหลอดมาหลอดมา
หลอดแล้วหลอดแล้วหลอดเต็มเลยหลอดเต็มเลย
ใครใครมืดกดแก้ด้วยใครมืดต้องกดแก้ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวโบ
พี่นุ๊กพี่นุ๊กพี่นุ๊กมันจะหมดแล้วนะมันจะหมดแล้วนะ
เฮ้ยหลุดหลุดทั้งหินมั้งทั้งแมงหลุดหินทั้งแมงไฮนาเก็ตบนไหนไหนไฮนาเก็ตบนไหน
ไปโบไปโบวีคนนึงดิมันจะได้ไม่มีสลับเวท
ไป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 ไฮนาเก็ตบนไฮนาเก็ตบนไม่เป็นไรเดินสวนมาเลยพี่ตาเราเดินสวนมาเลยปล่อยแตกมาเลยข้างในอ่ะเอาเอาหลังไม่ให้หมดก่อนทั้งมันไปไหนไปออกไปหน้าวัดไปฝั่งซ้ายไหนไหนเป็นหน้าวัดฝั่งซ้ายเร็วเร็ว
กดทำบ้าแล้วเว้ยเหี้ยเออว่ะ
เร็วดันออกมาไอ้เหี้ยไล่มาหมดแล้วเวทตอมซ้ายมาหน่อยตอมซ้ายมาหน่อยเวทตอมซ้ายมาหน่อยเซฟตี้ตัวเองว่าตอมซ้ายมาหน้าวัดพี่
เฮียแหลก
ออกไม่ได้เว้ยออกไม่ได้เว้ยไม่ออกเว้ยไม่ออกเว้ยไม่ออก
ในในหินเป็นไงในหินเป็นไงเฮ้ยเดินออกมาถูกป่ะ
เขาอยากได้บ้านเขาอยากได้บ้านเขาอยากได้บ้าน
เข้าหิน
เก็ตมาเยอะ
เดียวในหิน
ไปไปวิ่งเข้าหินวิ่งเข้าหิน
นี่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 
ไปไปในหิน
เอาหินแล้ว
ทอยทอยปิดลูกกิวมา
เออเออคงยังหิวจัดไอ้สัตว์
ถึงขั้นต้องปิด
โอ้หินแล้ว
หินคนนึงนะเพื่อน
โบหินซ้ายไปขวาโบหินซ้ายไปขวาโบหินซ้ายไปขวา
ยับเลยตอมไว้
เออเออโบหินซ้ายไปขวา เฮ้ยมันมีมีตอมอยู่เห็นแล้วโปรโวหน่อยเห็นแล้วโปรโวหน่อย
เจ็บ
เบียดเข้าไปโดนเบียดเข้าไปจัดการวินี้
โบซ้ายไปขวาโบซ้ายไปขวาโบซ้ายไปขวาเอาให้หมดเอาขวานขวาน
หินไม่โดนหินไม่โดน
บานเลยไอหินไม่โดนหินไม่โดนพีทกูบอกหินไม่โดนหินไม่โดน
ไม่โดนเว้ย
เฮ้ยดันออกไปเลยดันออกไปเลยหินกูเก่งหินกูเก่งดันออกไปเลยเอาวะเอาวะไอ้สัสตอมว้ามันหน่อยตอมว้าไปกูหน่อยตอมว้ามัน
อยู่ตอมอยู่หัว
สไนสไนไหน
เออมันเนี่ยเนี่ยวิสาสองตัวสามตัวเนี่ยตอมน้ำมันหน่อยเออเอา
แบบ
ไหนไหนออกมา
เดี๋ยวนะวะ
ไหนไอ้เหี้ยไหนออกมาเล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 ยไหนออกมาจากตูนั้นเลยมึงเอาไปเลยมึงเอาไปเลยสัตว์บ้านไหนสัตว์มึงเอาไปเลย ไอ้เหี้ยวิ่งมึงเอาไปเลยยอมแล้วไปไปไปวิ่งไปวิ่งไปเฮ้ยใจเย็นเพื่อน
ตันนอกหนาวอ่ะ
อยู่บ้านจัดไอ้สัตว์
ไปไปวิ่งวิ่ง
วิ่งหมด
ไม่ตีหินมาตีน้ำ
ไม้เดิน
เดิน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 ไหลเข้าหินไปเลย
ไปโบพิซิตี้ก่อนเร็ว
นัตตี้ดูนะเดี๋ยวผมมา
เออบ้านหลังเรากี่นาทีแตกวะเนี่ยตีอ่ะ
ตีเลยบ้านหลังเรา
เฮ้ยบ้านหลัง
ๆตีเลยตีเลยไปโบพิซิตี้ก่อน
เรียกปะ
โบพิไอ้โบโบพิซิตี้ก่อน
ไม่ได้เหรอ
พี่อ๋องตีที
ฮัลโหลโบพิซิตี้ก่อนเห็นไหม
ตีหินเลยเพื่อนบ้านนั้น
เฮ้ยหันไปโบตัวเซฟตี้ก่อน
พี่พี่อ๋องไปไปตีหินพี่อ๋องผมแทบเอง
โบก่อนดิวะ
เฮ้ยหันไปโบก่อนดิฟังดิในหินยูเอ็นน่ะไปโบครับตัวเซฟตี้ก่อน
โบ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 
แตกแตกวิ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 
ตีคนนึงตีคนนึง
แตกแตกเออสวย
ตียังตียัง
ตีแล้วตีแล้วแล้วตีตีตายแล้ว
ตีเลยตีเลยตีเลย
เปิดวาร์ปให้หน่อย
ตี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 
นัตตี้ตะโกนนะนัตตี้
ตีเลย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 ครับ
ไอไอไอแป๊บซี่เปิดพอร์ตกลางด้วย
ตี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 
ลุมหินให้หมดลุมหินให้หมดโบโบตีหินโบโบที่หินโบที่หินโบที่หิน
เจสสามหลังว่ะ
โบเร็วๆโบ
โบดิวะตีเลย
ตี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 
ตีตีก่อนตีก่อน
เจ็ดเป็ดเป็นไงบ้างกา
ขอให้หมดเลยขอให้หมดเลยขอให้หมดเลยเสร็จ
เซฟตี้ตาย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 
แถบกลางให้เขาหน่อย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ตีตีทัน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 
สวย
แตกแตกแตก
แถบกลางเขาด้วย
กลางไม่แตกกลางไม่แตก
โอเคสามหลังไอ้สัตว์
ไปแถบกลางเขาก่อน
ไปไปกันกลางหน่อยไหมไปกันกลางหน่อยไหม
ไป กันทางกลางไปกันทางกลางไอ้สัตว์ยูเอ็นไงอะมึงอะ
ดีวิ่งวับกันกลาง
ยูเอ็นเข้ามา